งดึงแรงฉุดต่างๆ เพื่อให้กินน้ำมันมากขึ้น ตอนนี้ก็คือใช้สายพานสองเส้นเพื่อลดภาระการทำงานของตัวเครื่องและทำให้กินน้ำมันน้อยลงนะส่วนของตัวกระจกข้างเราจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นไฟส่องสว่าง พร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะขึ้นลงรถไม่ว่าอยู่ด้านซ้ายด้านขวาเราจะเห็นแสงสว่างตัวนี้นี่ครับความกว้างไม่มีครับที่จะไปนั่งงอขางอแข้งนะ ค่อนข้างกว้างทีเดียวสำหรับตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีจุดเชื่อมต่อระบบไฟฟ้านะครับ เปิดปิดแอร์หมุนเพื่อปรับความสูงต่ำของไฟหน้า นี่เราสามารถปรับได้ความต้องการเลยตามทัศนวิสัยที่เรามองเห็นนะครับ นี่ปรับตัวไฟ สวัสดีครับ พบกับอะไรเช่นเคยครับ วันนี้แน่นอนครับพบกับอาร์ตก็ต้องพบกับรถยนต์ Ford นะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้นะครับสำหรับรถที่เป็นรถกลุ่มเกี่ยวกับรถครอบครัวเชิญด้านนี้ครับผมด้านนี้จะเป็นรถ Ford Everest นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะฮะเป็นรุ่นสปอร์ตเป็นรุ่น รุ่น Luxury เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยเพิ่ม ในส่วนของตัวแพ็กเกจนะครับระบบ ดี เอ ที หกสิบสี่ หรือ Driver Assistance Technology นะครับเข้าไปจากปกติราคาตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับบวกแพ็กเกจตัวนี้เข้าไปอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาท จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ระบบที่ได้นี่ก็คือเพิ่มในเรื่องของระบบช่วยขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Stop and Go นะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับแล้วก็ ระบบ รักษาระยะห่างของรถคันหน้าและรถเรานะครับช่วยในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น ป้องกันในเรื่องของตัวเวลาเข้าซอกเข้าซอยนะครับรวบระบบเบรกอัตโนมัติให้นะครับกล้องเตือนต่างๆ และที่เหมือนเดิมก็คือตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวนี้จะเป็นระบบ single turbo แต่ด้านเครื่องยนต์มีอะไรบ้างผมเปิดฝากระโปรงให้ชมกันนะครับสำหรับรถยนต์ Ford รถยนต์ Ford แน่นอนครับเป็นรถยนต์ที่ผลิตที่ประเทศไทย แต่โครงสร้างของเขาใช้ทั่วร่วมกันทั่วโลกนะครับจะเปิดจากด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จะมีเดือยสีเหลืองๆด้านหน้าตรงตัว อาร์ นะครับเปิดด้านซ้ายขึ้นไป จะพบกับตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร วางลึกเข้าไปด้านในนิดนึงนะเพื่อให้บริเวณด้านหน้า flow มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัดตัวพัดลม blower ไม่ใช่พัดลม blower สิ ตัดตัวพัดลมฟรีปั๊มตรงนี้ออกนะครับไม่มีพัดลมฟรีปั๊มแล้วนะครับใช้พัดลมไฟฟ้าควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของน้ำและเครื่องยนต์นะฮะเมื่ออุณหภูมิจุดถึงจุดจุดหนึ่งที่พัดลมจะต้องทำงานแล้วนะครับเขาจะสั่งการให้พัดลมตัวนี้นะครับดูดความร้อนออกจากตัวแผงหม้อน้ำและแผงแอร์ออกไปนะฮะแล้วก็จะแยกในสองตัว ด้านนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับท่อไอเสียมีท่อ cat แล้วก็จะมีหม้อลมเบรกนะครับตัวนี้เป็นเบรกแบบใหม่เป็นเบรกเบรก booster เป็นระบบเบรกไฟฟ้าทำงานควบคู่กับระบบ Stop and Go มีเทคโนโลยีในการรักษาระยะห่างและช่วยขับช่วยเบรกให้เราได้ด้วยนะครับเป็นระบบเบรกแบบใหม่แล้วก็มีหม้อน้ำนะครับตัวหม้อพักน้ำแล้วก็ตัวแท้งน้ำที่ใส่ตัวน้ำยาล้างกระจกขนาดใหญ่ถึงหกลิตรนะฮะ หม้อกรองอากาศอยู่ฝั่งด้านด้านขวามือเรานะครับแล้วก็ตรงนี้ ลดในเรื่องของการใช้งานลงใช้สายพานเพียงแค่สองเส้นนะครับเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่เล็กนะครับจะอยู่ตรงบริเวณปั๊มน้ำเป็นเส้นเล็กนะครับขนาดยี่สิบสามนิ้วนะแล้วก็ ใช้เส้นใหญ่หนึ่งเส้นเส้นใหญ่ตัวนี้จะทำงานควบคู่กันระหว่างเพลากลางนะครับแล้วก็ คอมแอร์และก็ไดชาร์จจะใช้ใช้เพียงแค่สองเส้นไม่ได้ใช้หลายเส้นแล้วนะครับใช้เพียงแค่สองเส้นคือมีเส้นที่หนึ่งเส้นปั๊มน้ำแล้วก็เส้นที่สองเป็นเส้นปั๊ม ก็ลดภาระในเรื่องของตัวการทำงานหน่วงนำของตัวเครื่องนะครับไม่ให้ทำเครื่องทำงานหนักหรือถูก ระบบแรงดึงแรงฉุดต่างๆเพื่อให้กินน้ำมันมากขึ้นตัวนี้ก็คือใช้สายพานสองเส้นเพื่อลดภาระการทำงานของตัวเครื่องและทำให้กินน้ำมันน้อยลงนะครับไดชาร์จขนาดใหญ่นะครับเพื่อชาร์จเข้ากับตัวหม้อแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับเป็น เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบเจลนะแปดสิบแอมป์สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ ซี แปด แปดร้อย ซี ซี เอ ตัวนี้เนี่ยคือให้กำลังไฟที่สูงมากนะครับและเป็นแบตเตอรี่แบบเจลไม่ใช่น้ำกรดน้ำกลั่นแล้วด้วยรถเทคโนโลยีของ Ford นะครับเป็นรถสไตล์ออฟโรดนะครับจะใช้เป็น part เดียวกัน นะใช้ part เดียวกันหมดเลยคือแบตเตอรี่แบบเจลเพราะเวลาขึ้นไต่ระดับขึ้นออฟโรดโยกซ้ายโยกขวาหรือเอียงไปเอียงมาจะไม่มี น้ำกรดน้ำกลั่นไหลทะลักออกมาหรือไม่มีจุดเดือดเกินที่ ทำให้น้ำกลั่นทะลุพุ่งออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ระบบแอร์ของเขานะครับใช้แอร์เดินเดินเส้นตรงด้านนี้ทั้งหมดเลยไม่วิ่งวิ่งอ้อมนะครับทำให้แอร์ของ Ford ค่อนข้างเย็นนะครับแอร์ค่อนข้างเย็นเพราะว่าสายพานระยะสั้นนะครับแล้วก็ แยกเข้าแยกโซนความเย็นไว้ด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คร่าวๆสำหรับตัวเครื่องยนต์ และการดูแลรักษาเครื่องยนต์นั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรค่อยเข้าศูนย์บริการหนึ่งรอบนะครับด้วยตัว Ford Everest รุ่น Sport นะครับจุดสังเกตง่ายๆจะมีคำว่า Everest ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับติดที่ด้านหน้าฝากระโปรง ถ้าเป็นรุ่นเทรนรุ่นไทเทเนียมนะครับจะไม่มี Wildtrak ก็จะคำว่า Wildtrak นะส่วนมิติการตกแต่ง ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี สั่งตกแต่งก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าออกนะครับจากฟอนต์ที่เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้ปกติจะไม่มีจะเป็นรูปไข่ตาสัญลักษณ์ Ford ครับแต่ตัวนี้ก็คือใส่ตัวของ Raptor วี หก นะครับคุมโทนเป็นสีดำเงาเพื่อเพิ่มมิติของตัวรถให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นและรัดกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าของตัว Victor ชุดแต่งยอดนิยมของทาง Ford อยู่แล้วนะครับเป็นชุดแต่งที่มีในส่วนของตัวการตกแต่งเข้า part กับทาง Ford มากที่สุดนะครับใส่ได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือจะเป็นรถ พี พี วี นะและยังเว้นช่องสำหรับตัว เรดาร์นะครับทำงานควบคู่กับระบบ Stop and Go นะครับเป็นการทำงานแบบ สั่งตามรถคันหน้ารถคันหน้าวิ่งเราวิ่งตามในระยะ ความเร็วที่เท่าๆกันคันหน้าหยุดเราหยุดจนถึงจุดหยุดนิ่งสามารถทำงานตรงนี้ได้นะครับกล้องด้านหน้าสามารถ ตรวจสอบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถอยู่จอดรถอยู่ก็สามารถกดปุ่มดูได้ที่หน้าจอนะฮะ ไฟหน้า ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Reflector แอล อี ดี นะครับเป็นไฟสามเม็ด ทำงานแบบอัจฉริยะนะครับทำงานแบบ เมื่อมีในเรื่องของอความมืดไฟถูกสั่งการให้เปิดอัตโนมัตินะครับทำงานควบคู่กับไฟ C-cam ด้านหน้านะครับจะเป็นตัว C นะฮะเป็นไฟตัว C แล้วก็ไฟสูงเปิดเองไฟต่ำเปิดเองนะครับโดยการวัดค่าของแสงเพราะมีกล้องด้านหน้าบริเวณด้านหน้ารถเป็นตัววัดค่าอีกทีหนึ่งนะครับก็ ตัวไฟตัว C-clamp ตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าบริเวณที่เราวิ่งไปนะครับ มีความมืดตัวตัวนี้ จะสว่างขึ้นมาเองได้ด้วยนะครับ และถ้ามีแสงสว่างมากเพียงพอ มันจะ drop แสงขึ้นไปเองได้ด้วย เพื่อลดภาระการใช้พลังงานของรถยนต์นั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับมิติด้านข้างก็เพิ่มในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อเป็นชุดของวิกเตอร์อยู่แล้วนะ มามีสเกิร์ตหน้าคิ้วซุ้มล้อ และก็สเกิร์ตท้ายเป็นของชุดของเขา และนะครับ เอฟ ซี สั่งการเปลี่ยนนะครับ ล้อแม็กเป็นของ Oasis นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ หน้ากว้าง เก้าจุดห้า นิ้วนะเป็นรุ่น Bison นะครับ Bison Magic Gun Black นะฮะเป็นสีดำเงานะครับรัดกับตัวยาง Toyo Tires Open Country ยาง Toyo Tires ก็มี สอง ซีรีส์ สองหกห้า ห้าสิบ กับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ถ้าอยากมิติการเลี้ยวแล้วไม่ติดไม่ต้องไปดัดแปลงรถเยอะนะครับ แนะนำให้ใช้ สองหกห้า ห้าสิบ เพราะแก้มยางไม่สูง หน้ายางไม่กว้างมาก แต่ถ้าอยากดูให้มันเต็มมิติรถก็ใช้ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ได้เหมือนกัน เป็นยาง Rugged Terrain นะครับ และในส่วนของตัวกระจกข้างเราเห็นตรงนี้นะครับ เป็น ไฟส่องสว่าง พร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะขึ้นลงรถไม่ว่าอยู่ด้านซ้ายด้านขวา เราจะเห็นแสงสว่างตัวนี้ เพื่อให้บริเวณด้านล่างมองเห็นได้ว่ามีสิ่งกีดขวางใดๆหรือไม่ และกล้องตัวนี้ก็ทำการส่องรถด้านข้างทั้งหมดให้เราเห็นหมดเลยนะ ฝาถังน้ำมันนะครับ ฝาถังน้ำมันถ้าเป็นรถฟอร์ดนะครับ ถ้าหากเราล็อกรถ ไม่สามารถเปิดฝาฝาถังน้ำมันได้นะครับ แต่ถ้าปลดล็อกรถ เราสามารถเปิดฝาถังน้ำมันเติมน้ำมันได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว รุ่นสปอร์ตยังไม่ต้องใช้ในน้ำยา AdBlue นะ ถ้าเป็นตัวรุ่นที่เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปตัวใหม่ล่าสุดแพลตินัมจะมีตรงนี้เติมให้ให้ใส่น้ำยา AdBlue ตรงนี้ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นสปอร์ตยังไม่มีในส่วนของตัวระบบตรงนั้นนะครับ และฝาท้ายนะครับ ด้วยระบบท้ายของ Ford Everest เป็นไฟ signature ของเขาอยู่แล้วนะครับ เป็นไฟที่เพิ่มจากตัวเทรนขึ้นมา ถ้าตัวเทรนจะมีแค่บริเวณตรงนี้ แต่ถ้าเป็นตัวตั้งแต่สปอร์ตขึ้นไปจะเป็นไฟครอบตรงนี้ แล้วมีฝาครอบพลาสติกเป็นอะคริลิกใสๆนะครับ ครอบเข้าไปมีกล้องด้านหลังนะครับ สามารถเปิด ฝาท้ายรถเนี่ยด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีจุดเปิดได้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ รีโมทคอนโทรล ครับสวิตช์ พวงมาลัยหน้าและ kick sensor นะครับ kick sensor ตัวนี้ต้องเป็นระบบคลิกนะไม่ใช่ระบบแหย่นะครับ kick sensor คือการที่เราเตะเข้าไปที่ฝาท้าย ตรงยางนะครับอย่าไปเตะสเกิร์ตนะเดี๋ยวแตกต้องเตะที่ยาง แตะเข้าไปไม่ต้องไปเตะแรงเดี๋ยวจะปวดเท้าครับเตะปุ๊บฝาท้ายทำการเปิดขึ้นทันทีนะครับแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าความสูงต่ำตามสรีระเราได้นะครับแต่ที่เป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็แนะนำให้เปิดให้สุดไปเลยนะครับเวลาเราเดินจะได้ไม่ชนหน้าผากนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น special นะครับตัวนี้ เพิ่มในส่วนของพรม หก ดี ให้กับ เอฟ ซี เข้าไปนะตัวนี้เป็นอ่าเป็นเป็นพรีเมียมพิเศษให้กับสำหรับลูกค้า Ford นะครับสำหรับลูกค้า Ford ของเรา ฝาท้าย นะครับ เบาะตัวท้ายเนี่ยจะเป็นการใช้มือดึงนะถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตแต่ถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมขึ้นไปจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับขึ้นพับลงได้เป็นเบาะแนวนอนยาวบริเวณจุด้านหลังได้ได้ถึงห้าร้อยห้าสิบลิตรเลยนะครับจุได้ถึงห้าร้อยสิบและ บริเวณฝาท้ายตรงนี้นะครับ ของ Ford จะทำ drop ตรงนี้ให้สูงมาอีกสี่สิบห้าเซน นะครับปิดขึ้นมาสี่สิบห้าเซนเพื่อป้องกันเวลาระวางของนะครับเวลาเอารถออกตัวแล้วของถลายมาชนฝาท้ายเปิดมันเคยมีเคสกรณีคือบริเวณตรงนี้ครับ ไม่ทำ drop ขึ้นนะครับเรียบไปเลยพอเวลาวางของของมากระแทกฝาท้ายเปิดปุ้งนะครับตรงนี้ก็ drop สี่สิบห้าองศาล็อกเพื่อป้องกันอันตรายนะครับเพื่อป้องกันฝาท้ายเปิดเองนะครับ เวลาปิดหูล็อกจะล็อกแบบนี้เพราะเวลามีอะไรชนมันจะไม่ออกนะครับเพราะมันมีตัวนี้กั้นไว้แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับมันเป็นจะเป็นเดือยตั้ง ล็อกเข้าไปพอเวลาชนปุ้งฝาท้ายหลุดออกหรือมีการเกิดอุบัติเหตุฝาท้ายจะเปิดขึ้นทันทีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็สามารถปิดได้การคลิกเซ็นเซอร์ได้นะครับ และบริเวณห้องโดยสารครับ เบาะแถวสุดท้ายเนี่ย ค่อนข้างกว้างนะครับ ขออนุญาต เบาะเป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับแล้วก็เราใส่ในเรื่องของตัว เนี่ยครับความกว้างไม่มีครับที่จะไปนั่งงอขางอแข้งนะ ค่อนข้างกว้างทีเดียวสำหรับตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีจุดเชื่อมต่อระบบไฟฟ้านะครับเปิดปิดแอร์ด้านบนได้ด้วยนะแล้วก็ห้องโดยสารด้านหน้าครับ สำหรับห้องโดยสารผู้คนขับขี่ ห้องโดยสารคนขับนะครับแน่นอนนะเป็นระบบไฟฟ้า ตัวนี้จะใส่เป็นตัวคาดลายเหมือนกับตัวไทเทเนียมเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายไม้ระบุด้วยหนังทั้งหมดเลยนะครับมือเปิดฝังเอาไว้ด้านในนี้ จะไม่มีตรงนี้แล้วนะครับป้องกันในเรื่องของตัวหักไอ้ตัวนี้มันชอบหักตัวนี้เขาใส่ข้างในเพื่อ ให้ safety มากยิ่งขึ้นกระจกไฟฟ้าคู่หน้าเป็นไฟฟ้าแบบ auto กดข้างเดียวลงกดข้างเดียวขึ้นแต่ด้านหลังยังเป็นแบบกดหน่วงนำอยู่นะครับปรับ กระจกมองข้างด้านนี้ได้หมดเลยและ ตัวล็อกฝาถังก็คือสิ่งที่ผมได้เรียนแจ้งคือถ้าเราปลดล็อกทั้งคันฝาถังน้ำมันเปิดได้แต่ถ้าเราล็อกอยู่ฝาถังน้ำมันก็เปิดไม่ได้เช่นเดียวกันและระบบ safety ของตัว Ford นะครับ หากในกรณีที่เราล็อกรถอยู่แล้วเด็กนั่งหลังนะครับแล้วเด็กเผอิญไปกดปลดล็อกหรือเอามือเอื้อมไปเปิดตรงนี้ครับเสียงแตรมันจะดังขึ้นมาทันทีเพื่อไม่ให้ประตูเปิด อันนี้คือสิ่งที่เป็นระบบ safety ของทาง Ford ที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ และในส่วนของตัว ระบบไฟหน้าของเขา สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับตามความต้องการนี่ครับจะเป็นตัวหมุนตรงนี้นะ เราบิดได้ตามความต้องการเลย สมมติว่าเราเปิดไฟหน้าอยู่แล้วทัศนวิสัยเรามองดูข้างหน้านะครับเราอยากให้มันสูงขึ้นอีกเราก็ดัน ไฟหน้าก็จะถูก calibrate แสงขึ้นนะครับไม่เหมือนรุ่นเก่าที่ใช้เป็นตัวสกุไลเข้าไปหมุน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 เพื่อปรับความสูงต่ำของไฟหน้านี่เราสามารถปรับได้ความต้องการเลยตามทัศนวิสัยที่เรามองเห็นนะครับนี่ปรับตัว ไฟหน้าจอนะครับจอกลางและจอหลังพวงมาลัยเราแต่จริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นระบบ auto ให้อยู่แล้วนะครับ เมื่อมีแสงมากเกินไปนะครับเขาจะทำการสว่างให้เหมือนตอนกลางวันนะครับ แต่ถ้ากลางคืนนะครับทัศนวิสัยข้างนอกมันมืดเขาก็จะหรี่แสงหน้าจอให้เพื่อไม่ให้มันแยงมาที่ในตาของผู้ขับนะครับ เพื่อให้มันลดเพื่อเกิดความปลอดภัยมากขึ้นและทุกครั้งที่เราเปิดสวิตช์ ไฟหน้าจะถูกโหมดอยู่ที่โหมด auto โหมด A คือโหมด auto นะครับปิดเปิดไฟเองอัตโนมัติเมื่อเข้าในที่มืดแสงไฟหน้านะครับ จะถูกเปิดไปที่ไฟต่ำทันทีนะ และเราสามารถปิดได้ในกรณีเราไปจอดหน้าบ้านเขานะเปิดเหลือแต่ไฟหรี่หรือปิดทั้งหมดเลยก็ได้ครับแต่ทุกครั้งที่เราเปิดสวิตช์รถขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อเราดับเครื่อง แล้วเราเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง ไฟจะถูกสั่งมาที่โหมด A เหมือนเดิมก็คือโหมด auto นะครับนี่เป็นไฟตัดหมอกเราสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตามความต้องการและนี่คือสวิตช์ที่บอกว่าเปิดฝาท้ายนะครับ พร้อมตัวนี่ สิ่งที่คนไทยชอบนะครับ ก็คือตัววางที่วางแก้วนะมีมาให้หมดแล้วนะทางซ้ายทางขวามีให้หมดเลยกุญแจสวิตช์แบบสวิตช์ push start นะครับ ช่องแอร์นะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้ตามความต้องการเลยนะครับ และหน้าจอกลาง หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอแบบ แปด นิ้ว นะครับ หน้าจอ แปด นิ้วด้าน ด้านฝั่งขวามือเราตรงนี้นะครับ จะเป็น บ่งบอกในเรื่องของตัวน้ำมันรถนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอกลางบ่งบอกเราทุกอย่างนะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ เป็นที่สวิตช์ ริมตรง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 นี้หมดเลยนะครับ นี่ก็คือเมนูปรับขึ้นลงย้อนกลับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วนะครับ รักษาระยะห่างจากรถคันด้านหน้า และ Lane Resisting ป้องกันรถลื่นไถลนอกเลน และเห็นรูปเนี่ยสัญลักษณ์ตัวรถไหมฮะ จะมีขีดซ้ายกับขีดขวา เมื่อรถความเร็วสูงถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะทำงานทันที เมื่อเราขับรถลื่นไถลออกนอกเลนนะครับ ตัวสัญญาณตัวนี้จะ sensitive เข้าไปที่พวงมาลัย เพื่อไม่ให้เราหลุดออกนอกเลนได้นะครับ เพื่อให้เราขับรถอยู่ในเลนเพื่อความปลอดภัยที่มากที่สุด นั่นคือระบบความอัจฉริยะของทาง Ford ที่ใส่เข้าไปนะครับ และหน้าจอกลางขนาดใหญ่ของตัวสปอร์ตที่เพิ่มแพ็กเกจก็จะได้เป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ หน้าจอกลาง สิบสอง นิ้ว แล้วก็ สามารถกดดูได้เมื่อเราจอด เรายังไม่สตาร์ทเครื่องก็ไม่จำเป็นต้องเกียร์ถอย เราก็ดูได้ว่า ด้านหน้ามีสิ่งกีดขวางใดๆหรือไม่ บริเวณรอบรถมีสิ่งกีดขวางใดๆหรือไม่ เมื่อไม่มีความปลอดภัยเกิด เราสตาร์ทเครื่องแล้วขับรถออกไปได้ หรือก่อนที่จะออกตัวนะครับ เรายังสามารถกดดูได้ เราจะเลือกดูด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ จะเลือกดูเฉพาะด้านหน้าก็เลือกดูได้ จะเลือกดูเฉพาะด้านท้ายแล้วก็เลือกดูได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าเกียร์ ปกติเราต้องเข้าเกียร์นะครับ หรือจะเลือกดู สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้ นี่คือความปลอดภัยที่ทาง Ford ทำมาให้นะครับ และระบบเครื่องปรับอากาศระบบแอร์นะครับ มีแบบ manual เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวา นี่เลือกได้ตามความต้องการของตัวเองเลยนะครับ แต่แนะนำก็ให้ใช้แบบ manual นะถ้าเป็นผู้ขับนะครับ เพราะว่า สายตาเราจะไม่หลุดออกจากเลนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้หมดเลย ปรับพัดลมพัดลมนะครับสวิตช์แล้วก็ตัวนี้รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ สามารถรองรับได้ทุกอย่าง นะฮะ sync ได้ไม่ต้องใช้ต่อสายนะ ผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ และกระจกมองหลังเป็นกระจกแบบตัดแสงให้อัตโนมัติ นะครับ เป็นกระจกตัดแสงให้อัตโนมัติด้วย ในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed เกียร์อัตโนมัติหก speed นะฮะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะมีโหมดการขับขี่ปรับได้สี่ระดับตามความต้องการนะครับโหมดก็มีโหมดประหยัดโหมดออฟโรดโหมดลากจูงนะครับแล้วก็โหมดธรรมดาโหมดทั่วไปนะครับแล้วก็โหมดป้องกันลื่นไถลแล้วก็เซ็นเซอร์ปิดเปิดเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับทางเสียงและเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ขึ้นลงเอนหลังมีตัวเบาะมีตัวดุลให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับสำหรับตัวเบาะของทาง Ford Everest ครับ เป็นไงฮะด้านข้างนี่มิติด้านข้างมีไฟ blind spot ให้นะครับนี่คือไฟ blind spot นะครับมีรามีรถมาในระบบ sensitive ด้านหลังก็จะทำการปิดให้ นะครับและนี่คือรถที่เป็นรถ พี พี วี สำหรับครอบครัวขนาด สี่ถึงเจ็ด ท่านขึ้นไปนะครับ ราคาก็อยู่ในราคาระดับกลางๆไม่ได้แพงมากนะครับและตัวนี้นะครับเพิ่มระบบ ช่วยขับขี่ หรือระบบ Driver Assistance Technology เพิ่มเงินเข้าไปอีกแค่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพื่อช่วยในเรื่องการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นขับขี่ง่ายปลอดภัย แนะนำเลยสำหรับท่านที่มีครอบครัวขนาดใหญ่นะครับรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับสำหรับทุกท่านที่กำลังมองหารถอยู่นะครับหรือสนใจในเรื่องโปรโมชั่นต่างๆสามารถทักแชท add ไลน์สอบถามผมได้กับอาร์ตพระนครนะครับอยู่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่อยู่บนถนนเส้นนวมินทร์ตมที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับหรือโทรมาถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง ทักแชท add ไลน์หรือ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ใดของประเทศไทยนะครับสามารถออกรถกับเราได้กับโชว์รูมพระนครนะครับเพียงแค่มีประชาชนใบเดียว สนใจแบบไหนชอบแบบใดเรามีรูปแบบให้เลือกมากกว่าร้อยรูปแบบ ล้อเลือกยางให้อีกร้อยรูปแบบนะครับสามารถเลือกได้ ถ้าหากว่าสงสัยหรือ ติดอยากติดต่อประกันใดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับแบบ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ ทั้งแชทนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ทุกท่านนะฮะอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปให้พี่ๆได้ชมกัน สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรให้ชมนั้นจะติดต่อติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สี่ร้อยห้ามิลนะครับมีการซ็อกร่องมาเรียบร้อยนะครับร่นระยะเบรกให้สั้นลงนะช่วย save ชีวิตของพี่และรถและก็ตัวได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับเนาะตัวล้อแม็กตัวนี้เป็นไซส์ ยี่สิบ นิ้วนะส่วนด้านของยางเป็นโอไทนะโอเทนตี้แต่ว่าตัวนี้นะครับ จะเป็นยาง เอ ที แล้วพี่นะตัวพวกยาง ยางยางบางนิดนึงนะครับก็ขับไม่ดีสภาพปกติแล้วก็ ก็ได้นะครับ นะเอาปกตินะครับผมนะให้ยางใหม่ช่วงล่างมีแล้วพี่มา นะครับด้านข้างมีการติดตั้งตัวฟิล์มนะครับ ต่างให้เรียบร้อยนะครับ